ทำไมเราถึงตัดสินใจรับผัก จากเกษตรอินทรีย์เนี่ยล่ะคะ
ก็คิดว่ามันน่าจะดีกับเราอ่ะก็เลย อยากได้อยู่ตรงนี้อยู่ก็เลยร่วมโครงการกับเขาด้วย
ถ้าถามในเรื่องของราคาล่ะคะคุณพ่อคิดว่าราคาเป็นยังไงแล้วมันคุ้มค่ากับราคาที่ต้องเสียไปไหมคะ
เออผมว่า มันน่าจะแพงกว่าท้องตลาดนะ แต่ถามว่าเรารับได้ไหมเรารับได้แล้วก็โอเคคิดว่าถือว่าเป็นการช่วยเกษตรกรอีกทาง
ได้ช่วยหนึ่ง ช่วยเกษตรกรนะคะให้เขามีอาชีพที่จะทำไม่ต้องเข้าเมืองมาหาอาชีพใหม่ๆทำช่วยให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ช่วยให้เขามีกำลังใจ
ก็ได้สนับสนุนเกษตรกรให้เขาไม่ต้องออกจากถิ่นที่อยู่ของเขาอะค่ะ ให้เขามีโอกาสได้ทำไม่ต้องมาขายแรงงานในเมือง ได้สืบทอดงานของเกษตรกรที่บ้าน แล้วยังที่เขาทำเนี่ยรักษาระบบนิเวศด้วยเขาไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยระบบนิเวศบริเวณนั้นก็ไม่เสียไปนะคะ เพราะเป็นการทนุถนอมสิ่งแวดล้อมของเราอะค่ะ ซึ่งยั่งยืนที่สุด
การรวมตัวกันของคนปลูกผักและคนกินผักกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้ก็คือประจักษ์พยานที่แสดงให้เห็นว่าผู้บริโภคที่ตระหนักถึงการแสวงหาอาหารที่ปลอดภัยและผู้ผลิตที่สามารถเปลี่ยนวิถีการผลิตจากการใช้สารเคมีสู่เกษตรอินทรีย์และปรารถนาที่จะผลิตอาหารที่ปลอดภัยออกสู่ท้องตลาดนั้นมีอยู่จริง
ผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลย ใช่ไหมเพราะว่าถ้าถ้า ถ้าการการที่เขามีตลาดที่กว้างแล้วเรามีหลักประกันว่าเขาเขาอยู่ได้แน่นอนผมว่าคนก็คงจะลงมาทำเยอะ ผมว่าน่าจะเป็นทางที่ดีกับกับ กับกับตัวคนเรานะ นะเพราะว่ามันอย่างน้อยมันปลอดภัยแล้วก็ ไม่รู้เด็กผมว่าเรื่องสุขภาพบางทีมันซื้อไม่ได้เลย มันต้องใช้ระยะเวลาในการ ซื้อนะไม่ใช่อยู่ดีไม่สบายแล้วค่อยมาซื้อผมว่าตอนนั้นมันไม่ไหวแล้ว
เป็นทางออกอะพี่ว่าถ้าคนในเมืองกินกันเยอะๆเนี่ยนะคะชาวบ้านก็มีโอกาสทำผักออร์แกนิกมากขึ้น ตอนนี้เขาไม่ทำเพราะว่าคนไม่กินเพราะมันไม่สวย แต่ถ้าหากว่าเราหันมากินกันเยอะๆเนี่ยนะคะ คนเกษตรกรก็ต้องหันกลับมาทำเพราะว่าตลาดมีความต้องการแล้วพี่ว่าอันนี้เป็นทางแก้ปัญหาที่ที่ดีแล้วเราไม่ต้องพูดว่าโอ้ยเกษตรกรใช้ยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยจริงๆเราต่างหากเป็นคนที่เลือกที่จะกินผักสวยๆทำให้เขาต้องใช้ยาฆ่าแมลง
ไม่ใช่เพียงแค่วิถีการทำการเกษตรที่เปลี่ยนไปสู่การทำการเกษตรแบบไม่เอารัดเอาเปรียบธรรมชาติคำนึงถึงแต่ผลตอบแทนของตนเองเท่านั้นแต่ความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกับวิถีชีวิตของพวกเขาก็เกิดขึ้นอีกด้วย
คุณภาพชีวิตดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นครับ
ดียังไงบ้าง
ดี ก็ดีขึ้นมากเลยครับคือความสุขในครอบครัว นี่หนึ่งเห็นได้ชัด
ครับ
เวลาเราทำงานนี่ลูกเต้ามาก็มาช่วยกันถอนหญ้าถอนอะไรเขาจะกินอะไรเราก็ไม่ต้องไปกลัวว่าลูกเราจะไปโดนยาโดนอะไรที่ไหนนะแล้วก็ทำงานก็คุยกันไปเล่นกันไปสนุกกันไปนั่นคือความสุขที่เห็นได้ชัดเลย
แล้วตอนเปลี่ยนมาใช้นี่ในในเชิงของไม่ใช่ในเชิงของผลผลิตไม่ใช่ได้ในเชิงของรายได้ในเชิงของความสุขใจล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
สุขใจผมว่าสุขใจครับเพราะว่า มันเป็นงานของเราด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยคนที่รับผักของเราเนี่ยไม่ใช่เขาซื้อแค่เอาเงินซื้อแต่หมายถึงว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขามีความเข้าใจในวิธีที่เราทำเนี่ย
อืม
เราทางด้านเราเราคิดว่าเออเขาไม่ได้เอาเงินแค่ซื้อผักเรากิน
ครับ
แต่เขามีความเข้าอกเข้าใจเขาเห็นใจเราอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ต้องทำในสิ่งที่ทำให้เขาด้วยด้วยใจส่วนหนึ่งครับแต่ว่าถ้าเรามองแค่ตรงเงินเราทำตรงเงินได้เราก็มีความสุขถ้าเรามองแค่ตรงนั้น
อืม อืม
แต่ถ้าเปรียบแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะเงินแต่คนที่ทำกับเราเนี่ยเขามีความเข้าใจเขาอย่างนู้นอย่างนี้
ครับ อืม
ตรงนั้น มีมีส่วนที่จะทำให้เรามีกำลังใจ
ทำให้เรา อืม
ดีกว่า
ก้าวเล็กๆของเสวกปัญญาและเพื่อนพ้องในหมู่บ้านที่มุ่งมั่นจะสร้างตลาดสีเขียวซึ่งเป็นตลาดผักปลอดสารพิษที่ผู้ผลิตและผู้บริโภคต่างพึ่งพาและเกื้อกูลกันอาจเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นและอาจจะมีบททดสอบอีกมากมายที่รอให้คนกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้ต้องฝ่าข้ามไป แต่สิ่งที่พวกเขาได้แสดงให้เห็นก็คือการปรับเปลี่ยนทัศนคติและการเปลี่ยนความคิดจากการทำการเกษตรเคมีสู่การทำการเกษตรอินทรีย์ที่สามารถสร้างความพออยู่พอกินพบกับความสุขที่แท้จริงและความภาคภูมิใจได้ว่าเขาคือผู้ผลิตอาหารที่ปลอดภัยให้กับเพื่อนร่วมแผ่นดินและกอบกู้สุขภาวะของคนไทยนั้นให้กลับคืนมา นอกจากความร่วมมือกันของเกษตรกรที่ปลูกผักปลอดสารพิษโดยใช้แนวทางเกษตรอินทรีย์กับผู้บริโภคผักที่ให้การสนับสนุนที่จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดตลาดสีเขียวขึ้นได้แล้ว ปัจจัยสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยให้การปลูกผักปลอดเคมีเกิดขึ้นได้ตามชุมชนต่างๆทั่วประเทศและขยายให้มีการกระจายผลผลิตเพื่อเพิ่มจำนวนตลาดผักปลอดสารพิษให้มากขึ้นก็คือการรวมตัวกันอย่างเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกร เพื่อสร้างพลังต่อรองด้านราคาและทำให้ผักปลอดสารพิษมีพื้นที่เป็นของตนเองไม่จำเป็นต้องไปขายปะปนในท้องตลาดเดียวกันกับผักที่ใช้สารเคมี ที่บ้านน้ำซับอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เกิดการรวมตัวกันของชาวบ้านในพื้นที่เพื่อร่วมกันผลิตอาหารปลอดภัยป้อนสู่ท้องตลาด กลุ่มส่งเสริมกสิกรรมไร้สารพิษวังน้ำเขียวในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเริ่มต้นขึ้นเมื่อเก้าปีก่อนเป็นการรวมกันของกลุ่มชาวบ้านที่เคยยึดอาชีพปลูกพืชไร่ทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยวและก็เคยผ่านประสบการณ์และได้รับผลกระทบจากราคาปุ๋ยสารเคมีที่เพิ่มสูงขึ้นในขณะที่ไม่สามารถกำหนดราคาพืชผลเองได้จนกระทั่งได้รับการชักชวนจากอำนาจหมายยอดกลางประธานกลุ่มให้มารวมตัวกันปลูกผักไร้สารพิษ เริ่มต้นได้ยังไงครับตอนนั้น
เริ่มแรกเลยเริ่มจากผมก่อนใช่ไหมเมื่อผมมาทำเนี่ยผมก็มีความเชื่อมั่นว่าการทำเกษตรเนี่ยไม่ต้องใช้สารเคมีได้เพราะว่าเราเชื่อว่าจากธรรมชาติ ป่าเขาดงน้องไผ่การเกิดมันก็มีใครมีใครเอาปุ๋ยยาไปใส่ให้มัน ชาวบ้านมันก็ท้าทายเหมือนกันว่ามันเชื่อว่าทำไม่ได้ ถ้าอยากทำเนี่ยผมจะขายที่ให้ไปหัวนาไปซื้อเลยว่ากันเนี่ย
คือไม่เชื่อว่าจะใช้ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวแล้วมัน
มันจะมันอ่าเขาไม่เชื่ออย่างนั้นเกษตรอินทรีย์เนี่ยสมัยแรกๆเนี่ยพูดไปเนี่ยมันหัวเราะเยาะตามกันทั้งนั้นเนี่ยเพราะว่ามันไม่เชื่อว่าจะทำได้ ใช่ไหมครับว่ามันเป็นไปได้อย่างไรต่างๆเพราะเขาเคยใช้อย่างนี้ขนาดอย่างนี้จะเอาไม่อยู่เลยเนี่ยเขาก็อยู่อีกโลกอีกด้านเขาไม่เห็นอีกด้าน เราถึงต้องมาทำให้เขาเห็น
ก่อนหน้าที่จะมาปลูกผักนี่ทำอะไรกันมาก่อนนะครับ
แต่ก่อนปลูกข้าวโพดจ้ะปลูกข้าวโพดปลูกมัน
ตอนนั้นก็คือทำเชิงเดี่ยวอย่างนั้นใช่ไหมครับ
จ้ะ
ปลูกพืชเชิงเดี่ยว
รายได้ก็ ปลูกข้าวโพดปลูกมันก็ปีละครั้งนะจ๊ะ
ครับ
ก็ปลูกเสร็จเราก็ไปหารับจ้างงานก่อสมก่อสร้างอย่างนั้นจ้ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับชีวิตตอนนั้น
ไม่มีเงินเก็บน่ะ
ครับ แสดงว่าช่วงนั้นถ้าพูดถึง ความและก็ความมั่นคงของชีวิตของครอบครัวนี่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีสิครับ
จ้ะ ไม่ค่อยดีบ้านก็ยังไม่ได้สร้าง ก็อยู่ไปอย่างนั้นแหละปีต่อปี
จากเกษตรกรในยุคบุกเบิกเพียงไม่กี่รายปัจจุบันมีเกษตรกรเป็นสมาชิกกลุ่มและสหกรณ์ถึงหกร้อยรายและในจำนวนนี้มีสี่สิบครอบครัวปลูกผักไร้สารพิษเป็นอาชีพหลักแทนการทำพืชไร่ ส่วนใหญ่ปลูกอะไรบ้างครับ
จะมีบัตเตอร์มีโอ๊กแดง
อันนี้เป็นอะไรครับบัตเตอร์ใช่ไหมครับ
อันนี้บัตเตอร์
ส่วนใหญ่ผักที่ปลูกนี่ก็เป็นผักที่เขากินกับสลัดส่วนใหญ่
จ้ะก็จะมีผักไทยเสริมด้วย จะมีกะหล่ำปีมีแตงกวาตลาดนี้เราจะเขาจะให้โควต้ามาคนละสองตัวเพราะว่าราคามันแพงให้มันทั่วถึงกันนะจ๊ะ
เราก็จะแบ่งให้สมาชิกคนอื่นๆด้วยนะ
จ้ะ
แสดงว่าสมาชิกในกลุ่มนี้ไม่ได้ไม่ได้ปลูกอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวคือปลูกผสมกันไปนะครับ
จ้ะปลูกผสมผสานกันหลายๆตัว
ดีกว่าใช่ไหมพี่ปลูกหลายๆตัวนี่
จ้ะตัวหนึ่งไม่ได้เราก็ได้ตัวหนึ่ง
อ่า
ไม่ต้องปลูกปลูกปลูกพืชเชิงเดียวนะมันจะเสี่ยงเพราะว่า ถ้ามันสูญเสียก็คือสูญเสียเลย
นี่ที่เราปลูกนี่มันมีอะไรบ้างครับ
มีแตงค่ะมีถั่ว มีสลัดสลัดแก้ว
ทำไมถึงปลูกหลายอย่างครับทำไมไม่ปลูกอย่างเดียวอะครับ
แบบเขา ศูนย์สลัดนะจ๊ะเลยต้องปลูกหลายๆอย่างจ้ะเขามีเวียบโควต้าให้นะจ๊ะ ว่าอย่างนี้ต้องเอาเท่านั้นโลเท่านี้โลนะจ๊ะ
พี่ชาลีนี่การมารวมกลุ่มนี่มันช่วยได้เยอะไหม
ช่วยได้เยอะเลยเพราะว่า เราเราทำเป็นระบบกลุ่มนะมันจะ มันจะดีกว่าระบบเดียวนะจ๊ะเพราะว่าการขนส่งการ ผลผลิตอะไรเนี่ยมันมันจะดีทุกอย่างการ ขายการส่งอะไรนะจ๊ะ
อย่างน้อยสองวันในหนึ่งสัปดาห์ในช่วงหน้าฝนรถรับผักจะออกตระเวนไปรับผักจากบ้านสมาชิกในแต่ละหลังที่กระจายกันอยู่ในเขตบ้านน้ำซับจำนวนผักที่ชาวบ้านปลูกก็จะถูกกำหนดโดยโควต้าที่ทางกลุ่มนั้นเป็นผู้จัดสรรให้กับเกษตรกรเพื่อป้องกันผักล้นตลาดและให้รู้ปริมาณผักที่แน่นอนในแต่ละสัปดาห์ และเมื่อรวบรวมผักได้ในแต่ละวันก็จะนำผักมาคัดกรองคุณภาพก่อนที่จะบรรจุลงหีบห่อซึ่งจะมีเครื่องหมายของกลุ่มยืนยันถึงที่มาและความน่าเชื่อถือ